เขาไล่ฉันกับลูกสองคนออกจากบ้านกลางดึก เพื่อพาผู้หญิงอื่นเข้ามาอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าฉันเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้แล้ว รอวันนี้มานานแล้ว ฉันชื่อสุภาพร อายุ สามสิบแปด แต่งงานกับวิชัยมา สิบห้า ปี มีลูกด้วยกันสองคน ลูกชายอายุ สิบสาม ลูกสาวอายุ เก้า ขวบ วิชัยเป็นผู้จัดการโรงงาน เงินเดือนดี ฉันเคยทำงาน แต่เขาให้ลาออกมาดูแลลูก บอกว่าเขาหาเงินเก่ง ให้ฉันดูแลบ้านก็พอ บ้านหลังใหญ่ที่อยู่ ซื้อมาตอนแต่งงานใหม่ๆ ใช้เงินฉันทั้งหมดที่พ่อแม่ให้มา แต่ใส่ชื่อเขาคนเดียว บอกว่าผู้ชายควรเป็นเจ้าของบ้าน ปีที่ผ่านมาเขาเริ่มกลับบ้านดึก มีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิง ฉันเริ่มสังเกต ตามดู แอบถ่ายรูป อัดเสียง เก็บทุกอย่างไว้ในคลาวด์ที่เขาไม่รู้ รูปเขากับผู้หญิงอื่น ใบเสร็จโรงแรม หลักฐานโอนเงินให้เธอ คืนวันศุกร์ที่ สิบสาม เขากลับบ้านพร้อมผู้หญิงคนนั้น อายุ ยี่สิบสี่ สวย แต่งตัวหรู เขาบอก นี่แฟนฉัน เธอจะมาอยู่ที่นี่ ส่วนเมียเก่ากับลูกออกไป ลูกร้องไห้กอดขาพ่อ พ่อครับ ผมไม่ไปไหน นี่บ้านผม แต่เขาผลักลูกล้ม ไปอยู่กับแม่มึง บ้านนี้ของพ่อ เขาโยนกระเป๋าใส่ฉัน ไล่เราออกกลางดึก ไม่ให้เอาอะไรไปเลย บอกว่าทุกอย่างในบ้านเป็นของเขา เพราะเขาหาเงิน ฉันพาลูกไปนอนบ้านน้องสาว คืนนั้นลูกไม่หยุดร้องไห้ ถามว่าทำไมพ่อไม่รักเราแล้ว ฉันกอดลูกแน่น แต่ในใจคิดว่ารอดูเถอะ เช้าวันจันทร์ ฉันไปหาทนายทันที เอาหลักฐานทั้งหมดให้ดู รูปถ่าย คลิปวิดีโอ หลักฐานการโอนเงิน การนอกใจ การทำร้ายร่างกาย ทนายตาเป็นประกาย คุณสุภาพร คดีนี้ชนะแน่นอน เราจะฟ้องหย่า ฟ้องขับไล่ เรียกค่าเสียหาย ค่าเลี้ยงดู ได้หมดเลย ศาลรับฟ้อง วิชัยช็อก ไม่คิดว่าฉันจะกล้า เขาจ้างทนายดังมาสู้ แต่ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง คลิปที่เขาตบฉัน คลิปที่ผลักลูกล้ม รูปเขากับชู้ หลักฐานโอนเงินเลี้ยงชู้ ใช้เงินครอบครัวไปเที่ยวกับชู้ ที่สำคัญ ฉันมีหลักฐานว่าเงินซื้อบ้านมาจากฉัน สัญญาซื้อขาย โอนเงินจากบัญชีฉัน แม้บ้านชื่อเขา แต่ฉันมีสิทธิ์ ศาลตัดสิน ให้หย่า วิชัยผิด ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละสามหมื่นจนลูกจบปริญญา บ้านศาลสั่งแบ่งครึ่ง เพราะเป็นสินสมรส แม้ชื่อเขาคนเดียว และฉันพิสูจน์ได้ว่าเงินมาจากฉัน แต่นั่นยังไม่จบศาลสั่งขับไล่ชู้ออกจากบ้านทันที เพราะบ้านมีชื่อลูกเป็นผู้อยู่อาศัย ลูกมีสิทธิ์อยู่ ไม่ใช่ชู้ วิชัยต้องย้ายออก เพราะศาลให้ฉันเป็นผู้ปกครองลูก และลูกมีสิทธิ์อยู่บ้านที่คุ้นเคย เขาโกรธมากแต่ทำอะไรไม่ได้ ชู้ของเขาพอรู้ว่าเขาต้องจ่ายเงินเยอะ ไม่ได้บ้าน เธอทิ้งเขาไปหาผู้ชายใหม่ที่รวยกว่า ตอนนี้ฉันกับลูกอยู่บ้านหลังเดิม วิชัยต้องเช่าคอนโดอยู่ ส่งเงินมาทุกเดือน ผิดนัดคือติดคุก ฉันกลับไปทำงาน เปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆที่บ้าน ขายออนไลน์ มีรายได้ดี ลูกๆช่วยทำ เราสามคนแม่ลูกมีความสุข วิชัยมาขอคืนดี ขอกลับมาอยู่ด้วย บอกว่าเขาผิดแล้ว แต่ฉันปฏิเสธ คนที่ไล่เมียลูกออกจากบ้านได้ ไม่ใช่ผู้ชายที่ฉันต้องการ ลูกชายบอกฉัน แม่ครับ ผมภูมิใจในตัวแม่ แม่สอนให้ผมรู้ว่า ความยุติธรรมมีจริง ถ้าเราสู้ บทเรียนสำคัญ ถ้าถูกกระทำไม่ดี อย่านิ่ง เก็บหลักฐานไว้ กฎหมายคุ้มครองคนดี ไม่ใช่คนที่ทำผิด ผู้ชายที่คิดว่าเมียไม่มีอะไร ลืมไปว่าเมียที่ดูแลบ้านมาสิบกว่าปี รู้ทุกความลับ มีหลักฐานทุกอย่าง และกฎหมายให้ความเป็นธรรม ถึงผู้หญิงทุกคน ถ้าเจอแบบนี้ อย่ายอม อย่ากลัว เก็บหลักฐาน หาทนาย สู้ในศาล เพราะคุณมีสิทธิ์ การถูกไล่ออกจากบ้าน ไม่ใช่จุดจบ แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ที่ไม่ต้องอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา อย่าลืมแชร์ให้ผู้หญิงที่กำลังเจอปัญหานี้นะคะ เพราะบางครั้งการรู้สิทธิ์ของตัวเอง คือก้าวแรกของการปกป้องตัวเองและลูก